เอาเลย
อันนี้น่าจะดิบ อันนี้น่าจะสุก เดี๋ยวเราลองกินสุกดูก่อน น่ากินอะดูเล็กกระปิดลิง ถ้าเป็นในเหมือนในไอ้นั่นทำไงดีอะ
ในเหมือนหมูยอ
ที่มีแต่
ใบตอง
ใบตองอะ โอ้อันนี้น่าจะมีเนื้อเยอะ โอ้ น่ากินนะ น่ากินนะ แกะดีๆ หิวข้าวอ่ะทุกคนเอ้ย นี่
สมอง
โอ้มีพริกด้วย แกะออกมาเลยจะได้เห็นภาพ มีพริกกัดกิน อร่อยขอข้าวเหนียวหน่อยค่ะ อร่อยเฉย เดี๋ยวแม่ไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวแม่เอาแบบ ดิบ
ได้
ได้
ได้แม่
ไม่เอาส้มตำ
นั่งข้างบนเลยเอา
พ่อ
จ้าลูก
นี่ของพ่อ
จ้าลูก
น่ากินน่ากิน อือหือ เราตำนานชอบดิบอยู่แล้ว ดิบอร่อย อร่อยมาก
อ๋อไปให้โมหน่อยแม่ซื้อให้